สวัสดีครับ YouTube และผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Devour Piece นะซึ่งในวันนี้ก็จะมาสอนทำ Kaneki นะฮะนี่ Ghoul Kaneki นะครับมาดูกันว่าทำยังไงนะฮะแล้วก็วันนี้อาจจะพูดเสียงเบาหน่อยนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยอัดคลิปตอนตีหนึ่งแต่ไม่ด่านะครับผมโอเคก็สำหรับใครที่มาแล้วฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกดไลค์คลิปนี้ไม่เกินแน่นอนนะฮะก่อนจะรับชมขอแนะนำร้านนี้เลย Salad Bux ร้านรับเติม Robux ราคาถูกมีบริการกดเกมพาส rate 5ส่งของไวปลอดภัยแน่นอนหากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับก็ขอบคุณรหัสจากน้องโพซ่านะครับนี่ฮะโพซ่า SOP3 นะครับนี่ฮะเจ้าของรหัสรีวิว Kaneki นะฮะนี่ เด้ออย่างเท่นะครับผมนี่ฮะอ่ะก็มีโค้ดมาแจกด้วยนะก็ใส่ก่อนที่มันจะหมดอายุไปนะคุณผู้ชมนี่ใส่ตามที่ผมขึ้นจอไว้นะฮะใส่ตรงนี้นี่ฮะตั้งค่าตรงนี้นะครับผมนี่นะฮะใส่ไม่ได้ก็เข้ากลุ่มดูนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มสอนกันเลยดีกว่านะฮะเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสอนทำกันดีกว่านะฮะขั้นตอนแรกเลยให้เราทำเผ่า Ghoul นะผู้ชมมันจะเป็นเผ่าใหม่ที่ไม่สามารถสุ่มได้นะฮะนี่ rate reroll ไม่สามารถสุ่มได้เราต้องมา craft เอาเท่านั้นนะครับผมนี่ส่วนวิธีการ craft เลยนะฮะก็ให้เรามาที่เกาะตึกหน้าตาแบบนี้นะฮะนี่จะมีโคลเล็กเซียมเนี่ยนะครับแล้วก็มาใต้สะพานตรงนี้นะฮะใต้สะพานเนี่ยมันก็จะมี NPC ตัวสีขาวนะฮะ สิ่งที่เราต้องเอามา craft เลยนะฮะก็คือนี่ฮะเราต้องมี RC Cell นับ100 ชิ้นแล้วก็เนี้ยนะครับผมเนี้ย300นะฮะแล้วก็ตามด้วย Ghoul Eye นะครับ2ชิ้นนะครับมาดูกันที่ Ghoul Eye ก่อนเลยแล้วกันนะ Ghoul Eye นะฮะได้จากการตีบอส Kaneki ซึ่ง Kaneki มันจะเกิดอยู่ตรงนี้ มันจะสุ่มเกิด2ตัวก็คือ มันจะชื่อเอเว่นนะครับมันชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วนะแล้วก็มี Kaneki นะครับมันจะสุ่มเกิด2ตัว แล้วก็มันจะเกิดประมาณ5นาทีนะฮะก็เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพ2ตัวนี้ให้นะครับตัวใดตัวหนึ่งมันจะเกิดมาภายใน5นาทีและเราก็ตีแค่ Kaneki นะนี่มันจะตอบเป็นดวงตานะฮะ พอเราได้ดวงตา2ชิ้นแล้วนะฮะต่อไปให้เราไปหาเนื้อแล้วก็ตามด้วย RC Shell นะครับRC Cell กับเนื้อนะครับผมก็หาได้จากการตี monster เกาะนี้เลยนะฮะซึ่งมันจะมี monster อยู่นะคุณผู้ชมนี่ตรงนี้เลยนะฮะ มันจะมีทั้งหมด2ฝั่งแล้วเอาฝั่งไหนก็ได้นะครับเนี่ยพวกนี้มันจะ drop ตีไปเลยจนกว่าจะได้เนื้อ300แล้วก็ตามด้วย RC Cell นะครับ100นะครับแล้วก็ตามด้วยตาของอากูลนะฮะได้จากการตีบอส Kaneki นี่2อันครบแล้วก็มา craft ได้เลยนะฮะที่ตรงนี้นี่ใต้สะพานลอยนะครับที่เกาะตึกนะฮะนี่ครับเลยและเราก็จะได้เผ่ากูลมาใช้เลยครับนี่ฮะนี่ ถ้าเปลี่ยนแล้วหายนะผู้ชมนี่ฮะมันต้อง craft เอาไม่สามารถสุ่มได้นี่ก็เป็นวิธีการหาเผ่านะฮะต่อมาครับก็ให้เราเนี่ยทำการอัพ rank ให้เป็น SS นะฮะนี่วิธีการอัพ rank เลยให้เรามาที่เกาะนี้เลยนะฮะวาโนคุนินะครับผมแล้วก็มาคุยกับตัวเนี้ยนะครับเนี่ยไอ้เนี่ยเกาะกลางนะแล้วก็มาคุยกับตัวนี้รับ quest ไปปุ๊บเขาจะให้เราเนี่ยไปตีบอสนะเราเลือกได้เลยว่าจะตีบอสตัวไหนแต่ผมจะไม่บอกว่าเกาะไหนมีบอสตัวไหนนี่รับ quest ไปเลยแล้วก็ไปตีตีเสร็จแล้วก็มารับเรื่อยๆแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับประมาณสัก 1-2 ชั่วโมง rank SS แน่นอนนะครับพอเราได้ rank SS แล้วก็ไปที่เกาะตึกได้เลยนะฮะนี่ จะอยู่ข้างเกาะขยะแล้วก็ข้างเกาะเนี่ยที่มีแบบว่าบอสไอเซนอิจิโกะเนี่ยจะเป็นเกาะตึกหน้าตาแบบนี้ แล้วก็มาที่บริเวณข้างบนตึกตรงนี้นะจะมีตึกหน้าตาแบบนี้นะนี่ ฝั่งนี้จะเป็น Kaneki อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นคาเนรินะครับผมนี่ไม่รู้ว่าเรียกถูกเป้านี่ มาที่นี่ฮะแล้วก็กดคุยกับมันครับใช้ rank SS แล้วก็ตามด้วยเผ่า Ghoul เงิน3ล้านบาทช่วงแรกจะไม่เสียตังค์กดเย็ดเข้าไปแล้วนะฮะอย่างแรกเลยเขาจะให้เราไปทำ quest นะผู้ชมนี่มันจะมี quest ขึ้นข้างจอนะฮะแต่ผมไม่มีตัวอย่าง quest ที่1เลยให้เราเนี่ยทำการตี monster ที่อยู่เกาะนี้นะเพื่อหาเนื้อนะครับผมจำนวน50ชิ้นนี่ พอเสร็จแล้วนะฮะเนื้อจำนวน50ชิ้นเสร็จแล้วก็ไปคุยกับ Kaneki ต่อ ปุ๊บ คุยเลยปุ๊บคุยเสร็จแล้วปุ๊บเขาจะให้เราไปหา RC Shell นะครับก็คือแบบว่าเลือดนะครับผม RC Cell นะครับนี่ทำการตีไปเลย100อันนะมันจะขึ้น quest ข้างจอให้เราทำการแบบว่าหา RC Cell พอเราได้อีกแล้วนะฮะแล้วก็มาที่ตรงนี้ต่อ กดคุยกับ Kaneki ต่อแล้วก็เข้าสู่ quest 3นี่ ปุ๊บกดคุยเลย quest ที่3นะฮะก็คือให้เราเนี่ยทำการตี ทำการแบบว่าตี Kaneki นะคุณผู้ชมนะฮะจนกว่าจะได้ลูกตา Kaneki นะครับผมไม่รู้ว่าตีเท่าไหร่นะนี่ลูกตาเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อให้ซึ่ง Kaneki มันจะเกิดเกาะนี้เลยบริเวณมุมนี้นะครับข้างสะพานลอยนี่ มันจะสุ่มเกิด2ตัวก็คือ Kaneki กับไอตัวใส่แว่นนะครับนี่ ให้เราทำการตี Kaneki ตัวเดียวเท่านั้นเพื่อหาตามันจะให้หากี่อันก็ไม่แน่ใจนะก็ทำการแบบว่าทำตาม quest ไปเลยค่ะที่แบบว่า รับ quest โอเคก็จัดการไปเลย quest 3ต่อมานะคุณผู้ชมก็ให้เราเนี่ยทำการมารับ quest ต่อนะเป็น quest 4นะฮะ quest 4นี้นะฮะก็ให้เราทำการตีบอส Kaneki เหมือนเดิมนะครับนี่ Kaneki จะสุ่มเกิด2ตัวใช่ไหมอย่างที่บอกไปนะฮะเกิดทุก5นาทีนะฮะเราก็ตีจนกว่าจะได้ชิ้นนี้ที่ผมขึ้นชื่อไว้นะครับผมจะขึ้นชื่อไว้นะครับผู้ชมมันจะเหมือนเป็น orb สีดำอ่ะนะฮะได้จากการตีบอส Kaneki นะก็น่าจะใช้อันเดียวนะครับผม น่าจะทำการได้แล้วกดกินทันทีนะครับถ้ามันอยู่ในกระเป๋าแล้วก็กดกินเลยนะจากนั้นเราก็จะเสร็จ quest 4แล้วครับคุณผู้ชมเอาละครับก็ต่อไปก็จะเป็น quest 5นะคุณผู้ชม quest ที่5เลยก็คือให้เรามารับกับ Kaneki ต่อนี่มารับ quest กับ Kaneki ต่อนะครับเป็น quest 5 quest สุดท้ายนี้นะฮะก็ให้เราเนี่ยไปทำ damage 500,000นะครับไม่ว่าจะเป็น monster เกาะไหนก็ได้นะครับที่เป็น monster หรือจะเป็น dummy ทำ damage ให้ได้ 500,000นะครับผมใช้ดาบใช้อะไรก็ได้นะครับผมนี่ quest สุดท้ายก็คือทำ damage 500,000ง่ายๆนะครับพอเสร็จแล้ว quest 500,000นะคุณผู้ชมนะก็มากดคุยกับ Kaneki ได้และเราก็จะได้หมัดทันทีนะครับนี่นะครับนี่ก็เป็นวิธีการได้หมัด Kaneki ก็ถามว่ายากไหมก็ถือว่ายากนะแต่วันเดียวเนี่ยได้แน่นอนถ้าเราตั้งใจนะฮะมันอาจจะรู้สึกจุกจิกนะครับผมเพราะว่ามันมี quest เยอะมันก็เลยดูจุกจิกเนาะมันไม่เหมือนกับว่าตีบอสแล้วหาอะไรต่างๆแล้วก็มารวมครับได้เลยอันนี้มันต้องไปทำ quest ไงนะฮะนี่ ก็ทำทั้งหมด5 quest แล้วก็ไปหาเผ่ามาอัพ rank ให้เป็น SS แค่นี้เราก็ได้แล้วครับผมเอาละครับก็เรามารีวิวกันดีกว่าว่า skill จะเป็นยังไงขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับน้องโอซ่า SOP แม่น้องเขาอดหลับอดนอนเพื่อมาให้พี่รีวิวนะครับที่จริงพี่ว่าจะรีวิวไอ้ดาบของคาเนรินะมันชื่อไอเว่นนะนะครับผมนะว่าจะรีวิวแล้วแต่ผมกำลังทำอยู่นะฮะก็ใกล้จะได้แล้วแหละขาดอยู่อย่างเดียวเลย นะก็เดี๋ยวจะมารีวิวตอนเช้าแล้วกันหรือว่าตอนเย็นนะฮะโอเคก็เดี๋ยวเรามารีวิว Kaneki กันดีกว่านะเพื่อไม่การเสียเวลานะครับผมเอามาดูกันนะฮะการต่อย มันจะเป็นการแบบข่วนนะครับแล้วก็มีหางออกมานี่เห็นไหม2หาง แล้วก็มี1หางเอาออกมา4หางเลยนะฮะจังหวะตบทีแรกนะฮะจะมี1หางนี่ ครั้ง2 1หางครั้ง3 1หางครั้ง4 1หางครั้ง5นี่1หางครั้ง6อ้าวตกลงมันออกมาไหมเนี่ย มันต้องกดรัวๆเนี่ยเห็นไหมมันจะมีทั้งหมด4หางออกมานะครับนี่ แล้วก็จะมีเหมือนเลือดอ่ะนะฮะนี่ก็เป็นท่ากดคลิกธรรมดานะฮะแล้วก็ skill แรกเลย กระโดดออกมานะฮะแล้วก็มีหางออกมาเอามีร่างแยกออกมาด้วยนะครับนี่ skill 2มีร่างแยกนะครับก็ไม่รู้คืออะไรนะฮะ skill 3เป็นการยิงเลือดนะฮะ skill 4เป็นการยิงเลือดแบบรัวๆนะครับผู้ชมเอ้ามึงออกมาทำไมเนี่ย คือเหมือนมันแยกร่างได้ครับนี่ฮะ skill B ไม่มีอะไรนะ skill F skill F ก็ไม่มีอะไรนะมีทั้งหมด4 skill นี่ยากขนาดนี้ต้องโหดแล้วนี่ แต่ cooldown ไวนะเนี่ยสังเกต cooldown ดูครับ ถ้ามันน้อยแต่ cooldown มันไวมันอาจจะเก่งนะฮะนี่ก็เป็นหมัด Kaneki ที่รีวิวทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวให้ดูมุมนี้ดีกว่า นี่นะฮะแล้วก็ตามด้วยท่ายิงใส่ลงพื้นนะฮะแล้วก็ท่า4ยิงแบบรัวๆไม่รู้ว่าท่า3มันกดค้างได้หรือเปล่านะเดี๋ยวลองกดดู กดไม่ได้นะครับคือปล่อยแล้วปล่อยออกมาเลยนะฮะเอ้าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าบอส มันชื่อว่าอะไรกันแน่ก็ไม่รู้นะไอเจ้าเว่นเนี่ยแต่ผมแบบว่าเคยดูอนิเมะแต่ผมจำชื่อไม่ได้นะฮะเอ้า skill แรก อู้ ถือว่าแรงเลยนะคุณผู้ชม เพียงแค่ skill แรกก็แรงแล้ว โจมตีรัวๆเข้าไปแล้วก็ท่าสอง โอ้ย skill แรกเฮ้ยสแปมได้รัวๆเนี่ยเฮ้ย น้องเขาใช้ดีลิกหรืออะไรปะวะทำไมมันโกงจัง นี่ฮะแรงดีนะฮะ แรงดีไม่มีตกเลยดูเลือดเราไม่ลดเลยครับดูสแปมได้เรื่อยๆโกงโกง เฮ้ยเก่ง โอ้โหเก่งเลยนะฮะ เนี่ยใครที่อยากเก่งเพิ่มนะครับก็ตีบอส Kaneki เนี่ยที่เกิดทุก5นาทีเนี่ยนะครับมันก็จะมีโอกาสได้ไอฉายานะครับไปติดตั้งได้ที่เกาะวาโนคุนินะครับผมนี่เดี๋ยวจะพาไปดูนะมันบวก Kaneki นะบอกเลยว่าแม่งแรงจริง นะ Kaneki ถือว่าเล่นมันเลยนะครับเพราะว่า cooldown รวดเร็ว ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะแต่พอมาลองใช้เนี่ยเก่งเลยนะฮะนี่ แล้วก็ตี Kaneki นี่แหละนะแล้วก็ได้ฉายาแล้วก็มาติดตั้งได้เนี่ยเห็นไหม มันจะบวก damage 10% Kaneki นะครับถ้าไม่มีก็ไม่รู้ว่ามันจะแรงหรือเปล่าแต่พอมีแล้วก็ทำให้เราอุ่นใจมากขึ้น ไปตีกับสุกุนะดีกว่า นะก็ลองทำดูครับแต่ทำยากอยู่นะครับผมก็ ตอนนี้กำลังทำดาบเทียนนะครับเพราะว่าน้องคนนี้เขาจะให้ผมรีวิว Kaneki ไงผมก็เลยทำดาบเทียนนะฮะ แต่ดาบนี้ทำยากกว่า Kaneki นะ โอ้โหบอกเลย เฮ้ย สุกุนะเรายังไงอารามส่งส้นมัน ท่านี้มันตีเราแรงมากครับแต่ว่าโหยังไงดูดเลือดไหม จะบอกว่าเผ่ากูลมันดูดเลือดได้ด้วยนะครับเห็นไหม คอยดูดตอดไปเรื่อยๆเห็นไหมเลือดเราแทบไม่ลด นี่เกียนเกียน โอเคครับก็จะมีประมาณนี้นะถามว่าโกงไหมโกงนั่นแหละ ไปหาเผ่ากูนะฮะแล้วก็ตามด้วยไปหาฉายาของ Kaneki นะครับแล้วก็ตามด้วยหมัด Kaneki เนี่ยผสมผสานกันเนี่ยโอ้โหยังโหด ลองกับบอสโกโจก่อนละว่านี่ อ่ะยกให้เป็นตัวท้ายเลยครับตัวนี้ ฮึบโอ้โหเฮียโกโจเลือดเกือบคืนเหลือครึ่งเกือบครึ่งหลอดอะน้อง ไม่มีโอกาสเปิดบุกกินแล้วครับเรียบร้อยฮะเอ้ยมึงเปิดมุราสกิแล้วเหรอ ฮะไม่ได้เด็กหรอกโอเคก็แรงมากเลยครับแรงมากเลยครับไม่รู้ว่าเขาไปตีบวกมาหรือเปล่านะฮะแต่ว่าถ้าน้องคนนี้เขามีเสื้อก็อาจจะช่วย ได้นะครับผมนี่ ไม่รู้ว่าน้องเขามีหรือเปล่านะครับเสื้อ เหมือนจะไม่มีนะมองไม่เห็นนะฮะอ่ะก็วันนี้ก็รีวิวเพียงแค่นี้แหละครับคุณผู้ชมจะบอกว่า Kaneki โหดมากแต่ก็ถือว่าทำยากมากนะครับผมมันไม่ยากอะไรไม่ค่อยปวดหัวหรอกน้องไม่ปวดหัวตรง quest นี่แหละจุกจิกเหลือเกินนะฮะทำเสร็จ quest หนึ่งต้องไปทำต่ออีก quest หนึ่งมันก็เลยดูจุกจิกนะฮะ อ่ะก็สำหรับวันนี้น้องเขาแต่งตัวที่ดีครับก็ขอบคุณมากเลยที่ให้ยืมรีวิวแล้วก็ขอบคุณผู้ชมที่ดูกันจนจบเลยนะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์นะฮะแล้วก็ลากันไปก่อนครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า